จะล้มกี่ครั้งก็ต้องลุก จะทุกข์สักกี่คราวก็ต้องทน จะเจ็บสักกี่คราอย่าจำนน เกิดเป็นคนเหตุผลเดียวต้องสู้อยู่ที่ใจ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ไอริชง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ วันนี้มาพบกับพี่น้องอีกแล้วค่ะ มีดอกไม้ดอกเล็กๆนะคะ คือว่าเซตนี้นะจะทำทั้งหมดนะมีดอก3ขนาดนะคะ มีขนาดโอ้โทษค่ะ มีขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก ซึ่งขนาดใหญ่และขนาดกลางนั้นเราทำไปแล้วนะคะ อันนี้คือขนาดใหญ่ แล้วดอกนี้ก็คือดอกขนาดกลาง อันนี้คือดอกขนาดเล็กค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาประกอบเป็นตัวนะคะ เดี๋ยวตอนประกอบเป็นตัวเนี่ย ตัวนี้ จะพาทำนะคะ <laughs> จะพาทำต่อตะคงตะข่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็บางตัวก็ทำให้ดูบางตัวก็ไม่ได้ทำนะ ทีนี้ตอนนี้เรามาเริ่มทำอะไหล่กันนะคะ อะไหล่ก็คือดอกไม้นี่แหละค่ะ ส่วนใบนะ พี่น้องจะใช้ใบแบบไหนก็ เลือกได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ แต่ตัวนี้คิดว่าครูฝนจะไม่ค่อยเน้นใบเท่าไหร่นะ จะเน้นดอกไม้นะคะ มันสวยดีแล้วทำง่ายด้วยนะคะ ดอกเนี้ย ทำง่ายด้วยมา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยที่ ก็ใช้ไหมนี่ก็ใช้เบอร์16หรือเบอร์18 2เส้นควบนี่แหละค่ะ เข็มก็หัวเข็ม 1.50 mm นะคะ เรามาเริ่มต้นเลยนะคะ เราทำเป็นแบบนี้ล็อกไหมก่อนแล้วก็นับ1เลยนะคะ โซ่ที่1คืออันนี้นะ ถักโซ่ไป8โซ่นะคะ เดี๋ยวใหม่นะ โซ่ทั้งหมด8โซ่ เราม้วนมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงเลยโซ่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 เสร็จแล้วให้เราซีติดกันนะคะ เป็นวงกลม แบบนี้นะ พอเราได้วงกลมแล้วเราก็โซ่1ค่ะ ให้ถัก X ลงไปในห่วงโซ่นี้ทั้งหมด15ครั้งนะคะ เริ่มเลยนะ นับ1 2 15 x นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วนะคะเราเก็บปลายไหมไปด้วยนะถักคล่อมไปเลย10แล้ว11 12 13 14 15พอเราได้ 15x แล้วให้เราจิ้ม C ตรงโซ่หนึ่งที่เราทำไว้นะคะตรงจุดเริ่มต้น C ขึ้นมาค่ะ พอเราได้ C แบบนี้แล้วก็ให้เราจิ้ม X ในช่องถัดไปนะคะ X ค่ะ ต่อจากนั้นก็ให้ถักโซ่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9เราได้9โซ่แบบนี้แล้วนะคะให้เราพันหัวเข็มค่ะ ให้จิ้มในช่องถัดมานะคะ จิ้มแล้วก็ดึงขึ้นมาค้างไว้นะคะใช้นิ้วกลางเรากดเอาไว้ กดไว้ก่อนนะคะ ครั้งที่1แล้วแล้วครั้งที่2ได้อย่างนี้นะคะ ม้วนมาครั้งที่3จับไว้นะคะแล้วครั้งที่4เราจะใช้4ครั้งนะคะม้วนขึ้นมา ม้วนขึ้นมาแล้วพักเอาไว้อย่างนี้มันก็จะได้ลักษณะนี้นะ แล้วเราก็ดึงไหมมาค่ะ ปลดนะคะ แบบนี้ค่ะ คือเราจะปลดรวบทีเดียวเลยนะคะ ต่อด้วยโซ่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วเราก็จิ้ม x นะคะจิ้ม x ในช่องถัดมา แล้วก็ x อีกครั้งหนึ่งค่ะตรงนี้จะมี 2x ต่อด้วยโซ่9ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เราจะทำแบบเดิมนะคะแบบตัวนี้นะ พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงไปในช่องถัดมานะคะจิ้มได้แล้วดึงขึ้นมากะประมาณสัก1 เซนนะคะแล้วก็กดค้างเอาไว้นะ เอานิ้วล็อกไว้นะ2 3 4พอได้4ครั้งแล้วก็ดึงไหมมาค่ะ ดึงไหมมาปลดให้เหลือ2ห่วง แล้วก็ดึงอีกรอบหนึ่ง เราก็จะได้แบบนี้ ได้พันกันสักครู่นะคะ ไปต่อค่ะแล้วก็โซ่9เหมือนเดิม5 6 7 8 9เราได้โซ่9แล้วก็จิ้ม x ในช่องถัดมาค่ะ และ x อีกครั้งหนึ่ง ช่องถัดมา ต่อด้วยโซ่9เราจะทำแบบนี้นะคะเหมือนกันทั้งหมดเลย5กลีบ 8 9 พันหัวเข็มแล้วจิ้ม ค้างไว้นะคะ สักประมาณ1เซนนะ ดึงขึ้นมา สูงประมาณ1เซนนะ จิ้มลงไปทั้งหมด4ครั้ง ก่อนจิ้มเราพันหัวเข็มก่อนนะคะ 3แล้วนะ 4 อันแรกๆมันจะดูไม่สวยงามไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวดอกต่อไปสวยแน่นอนค่ะ โซ่9ค่ะ 6 7 8 9 นี่นะคะพี่น้อง แรกๆเราจะจับไม่ค่อยถนัดมือนักนะคะ เดี๋ยวพอเราทำสัก 2-3 ดอกผ่านไปนี่เราจะคล่องขึ้นแล้วก็เราก็จะได้กลีบที่มันสวยๆฟูๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ไปต่อนะ 6 7 8 9 พันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะ จิ้มแล้วก็ดึงขึ้นมาพักไว้นะ ตอนเราดึงเนี่ยเราก็กะประมาณสัก1เซนนะคะ แต่อันท้ายๆมามันก็เราก็พยายามจะให้มันดึงมาเท่าๆกันนะคะ เนี่ยดึงให้เท่ากัน ถ้าเราได้ดึงต่ำๆดึงน้อยๆมันก็จะได้กลีบป้อมๆสั้นๆนะคะ ถ้าเราดึงยาวๆกลีบของเราตรงนี้ค่ะ กลีบดอกไม้เราเนี่ยมันก็จะยาวเรียวขึ้นไปนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ยไม่ใช่ <laughs> โทษค่ะ เลยแหมแถมให้นะ เอาใหม่นะ x x กลีบสุดท้ายละ นี่นะคะ ลืมปล่อยไหมออกมา กลีบสุดท้ายแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่9ขึ้นมา 6 7 8 9 พันหัวเข็มนะคะ แล้วเราก็จิ้ม เหมือนเดิมค่ะ ดึงมาประมาณ1เซนพักไว้แล้วก็ ครั้งที่2พักไว้ ครั้งที่3พักไว้ ครั้งที่4ดึงไหมมา รวบเลยค่ะ รวบให้เหลือ2ห่วงแล้วก็เหลือ1ห่วงแบบนี้นะคะ โซ่9ค่ะ 4 5 6 7 8 9 จิ้ม X นี่นะคะ ในช่องถัดมา นี่นะคะ แล้วก็4 4ในช่องนี้นะคะ ติดกันนี่ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราก่อนนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้ของเราที่เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเก็บงานตรงกลีบเขานะ ต่อเลยนะคะ ต่อด้วย 2x ค่ะ x ที่1ในช่องโซ่นี้นะคะ ช่องโซ่นี้ x ที่2และต่อด้วยตัว T นะคะ ถักตัว T ไปทั้งหมด9ครั้ง นับแล้วนะคะ 1 2 3 4 ในห่วงโซ่นี้นะคะ 5 6 7 8 9 แล้วก็ x ค่ะ x ตรงนี้ได้แล้วนะ ต่อเลยนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ x ก่อน แล้วก็ถักตัว T ไป9ครั้งค่ะ นี่นะคะ ปล่อยไหมนิดนึง 1แล้วนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ x ค่ะ x 2ครั้งนะคะ ได้แล้ว1กีบ แล้วตรงนี้ในระหว่างดอกนะ ระหว่างกีบนี้นะคะ ให้เรา C มา เพื่อย้ายมาทำกีบต่อไปนะคะ x 2ครั้ง แล้วก็ T 9ครั้ง ดอกไม้ดอกนี้ทำง่ายนะคะทุกคน X ค่ะ แต่ออกมาก็โอเคอยู่สวยอยู่นะคะ น่ารักดีกระจุมกระจิ๋ม X ในช่องถัดมานะ เดี๋ยวนะคะสักครู่ ต่อด้วย T 9ครั้งค่ะ 6 7 8 แล้วก็9แล้วก็ x 2ครั้งค่ะ 1 2 นี้นะคะ ถักไปนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เราถักมาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะกลีบที่5กลีบที่5เราก็ถักเหมือนเดิม เดี๋ยวถักเสร็จกลีบนี้แล้วเราก็จะมาตัดไหมซ่อนปลายไหมด้วยกันนะคะ2แล้ว3ถักเหมือนกันทุกกลีบเลยนะคะพี่น้อง4 5 6 7 8 9แล้วก็ x ไปฝั่งหนึ่งค่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะ นิดนึง x แล้วก็ T ค่ะ9ครั้ง จำง่ายนะคะทำง่ายด้วย3แล้ว4 5 6 7 8 9แล้วก็ 2x ตรงนี้ค่ะ 2x นะ แล้วก็ C C ตรงนี้ค่ะ C แล้วก็ดึงมาอีกครั้งหนึ่ง ตัดไหมนะคะ แล้วดึงขึ้นมา จบปิดงานแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะดอกไม้กลีบเล็กๆดอกเล็กๆนะคะ ทำง่ายๆทีนี้เราก็จะมาซ่อนปลายไหมด้วยกันนะคะ เราจะซ่อนไปทางไหนก็ได้นะเอาที่เราสบายใจเลยนะ นี่ค่ะ เราก็จิ้มซ่อนไป ดึงมานะคะแล้วก็ดึงลอดมา เขาจะได้แน่นๆนะคะเวลาเราไปซัก ตรงนี้เราก็ขยับขยับนิดนึง ไม่เป็นไรนะ ซ่อนไปค่ะ เวลาเราซักมันก็จะได้ไม่หลุดนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพาพี่น้องวางแพทเทิร์นด้วยกันนะคะ วางแพทเทิร์นเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการถักตะข่ายให้พี่น้องดูอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะ ถักตะข่ายก็ไม่มีอะไรมากถักง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะเราก็จะมาดูชมดอกไม้ด้วยกันนะ นี่ทำง่ายๆนะคะ สำหรับมือใหม่อย่างเราเนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะดอกไม้5กลีบของเรานะคะวันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขและสนุกกับงานที่เรารักนะคะสวัสดีค่ะ